ใครหลายคนที่มาปรึกษา ในด้านดึงแฟนเก่ากลับมานะหลายคนบอกว่า ง้อเขาจนรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่าตัวเอง ไม่มีหนทางรู้สึกว่า ในชาตินี้คงหาแฟนไม่ได้แล้วนะคะโค้ชจะบอกแบบนี้ค่ะการที่แฟนทิ้งไปหรือแอบไปมีมือที่3เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่จะมาการันตีว่าเราไม่มีค่า การที่เราไม่มีค่ามันเป็นสิ่งที่สมองเราตีความทั้งนั้นเลยการที่เราตีความว่าเขาไม่รัก แสดงว่าเราไม่มีค่าเราไม่มีคุณค่าเราไม่สวยพอไม่หล่อพอ นะคะมันเป็นการที่ อะไรที่เราเคยเสพติดบ่อยๆ มันตีความตอนที่เราอยู่กับเขาเราตีความว่าเรามีค่าแต่เวลาเขาจากไปแอบไปมีมือที่3หรือทิ้งเราไปอยู่กับมือที่3เราตีค่าตัวเองว่าเราไม่มีคุณค่าเราไม่คู่ควรเราไม่สวยพอไม่หล่อพอ มันเป็นแค่ฮอร์โมนในร่างกายที่หลั่งออกมาแล้วสมองเราก็ตีความแบบนั้นนะคะอะไรที่เราเห็นมันจะตีความให้เรารู้สึกเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เขาทิ้งเราทำให้เราง่ายที่เราจะไปเปรียบเทียบกับคนอื่นการเปรียบเทียบคือการทำลายตัวเองค่ะมนุษย์เราชอบเปรียบเทียบและ 99% เราจะทำให้เราจิตตก เพราะเรารู้สึกว่าคนอื่นเขาดีกว่าเขาดีกว่าเราในทุกด้าน นะเพราะฉะนั้นเนี่ย การตีค่าแบบนั้นการทำลายตัวเองแบบนั้นมันเป็นสิ่งที่ผิดมันจะทำให้ตัวเองรู้สึกด้อยค่าและ มันจะสะท้อนให้คนรอบข้างเรารู้สึกว่าเรา น่าเบื่อนั่นเองค่ะการที่จะทำให้ตัวเองดึงดูดแฟนเก่ากลับมารักเรา เราก็จะต้องกลับมารักตัวเองก่อน เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่จะสะท้อนไปถึงคนอื่นได้เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารักตัวเองมันจะสะท้อนถึงพลังงานที่ มีคุณค่าพลังงานที่จะดึงดูดนั่นเองเพราะฉะนั้นพลังงานที่จะผลักเขาออกคือพลังงานที่น่าเบื่อตามตื้อตามง้อตามทวงสัญญาโทษเขาสารพัดโทษเหตุการณ์การที่เขาทิ้งเราไป เราก็จะต้องกลับมายอมรับก่อนว่าโอเคตอนนี้เขาจากไปละ ตอนนี้เขาทิ้งเราไปตอนนี้เขาไปมีมือที่3เราก็จะต้องยอมรับความจริงในตอนนั้น เราก็หันกลับมาดึงพลังดึงเสน่ห์ตัวเองกลับ การที่จะไปง้อเขาไม่ใช่การสร้างเสน่ห์ การสร้างเสน่ห์ก็คือการรักตัวเอง รักในรูปร่างหน้าตาของตัวเอง รักในสิ่งที่ตัวเองทำ ถ้ายังมองหาคุณค่าของตัวเองไม่เจอ เราก็จะต้องไปทำสิ่งใหม่ๆก่อน ชนะในสิ่งใหม่ๆ เช่น อยากเรียนรู้อะไร การที่เรามองหาสิ่งใหม่ๆทำ มันจะทำให้เราตื่นเต้น สารฮอร์โมนตื่นเต้นหรือสารโดพามีนนี่แหละ มันจะทำให้เรามีออร่าออกมาโดยอัตโนมัติค่ะ และพลังงานที่จะทำให้เราดึงดูดเขาได้ก็คือ พัฒนาตนเองให้ดีทุก ด้าน ไม่ว่าจะการเงิน นะคะ การเงินเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ หลายครอบครัวมีปัญหา มันเป็นปัญหาใหญ่ที่สุดที่ทำให้ครอบครัวเราแตกแยกกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเอาชนะ การเงินของเราได้เนี่ย มันจะทำให้เรามีพลังเพิ่มมากขึ้น มันจะทำให้เรามั่นใจมากยิ่งขึ้น การพัฒนาบุคลิกภาพ ดูดีอยู่ตลอดเวลา แม้เราจะอยู่บ้านเนี่ย เราก็จะต้องเป็นคนที่สวย ดูสวย ดูหล่อ ดูดีอยู่ตลอดเวลา เพราะอะไร ความสวยความหล่อ มันคือบุคลิกที่จะดึงดูด คุณไม่รู้หรอกว่าเขาจะโผล่มาเมื่อไหร่ และการที่เราดูดีมีเสน่ห์ ดูดีอยู่ตลอดเวลา มันจะดึงดูดโอกาสใหม่ๆ คนใหม่ๆเข้ามา ให้เราตื่นเต้นกับชีวิตของเรา การที่เราดูดีมีเสน่ห์ ดูหล่อ ดูสวยอยู่ตลอดเวลา ครั้งแรกที่คนอื่นเขาเห็นเรา เขาจะตัดสิน รูปร่างลักษณะของเราก่อนเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย โอกาสใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆจะเข้ามา ถ้าเราดูดีมีความสุขรู้สึกดีกับตัวเองตลอดเวลา และ มันจะเป็นมหาเสน่ห์ดึงดูดคนเก่าเขากลับมาง่าย มันเป็นเหมือนอะไรที่สบายตาดูแล้วสบายตาสบายใจถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจึงเป็นสิ่งที่จะดึงดูดสิ่งดีๆ โอกาสดีๆ คนดีๆ เข้ามาในชีวิตเราได้ง่ายค่ะ โอกาสการงาน คนก็จะให้โอกาสในการงาน ของเราได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ถ้าเราดูไม่ดี ดูนั่งจิตตกอยู่ตลอดเวลา หน้าเศร้า อยู่ตลอดเวลาไม่มีออร่าเนี่ย โอกาสใหม่ๆ คนใหม่ๆเข้ามามันก็จะยาก ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพลังงานที่จะดึงดูดแฟนเก่ากลับมา ก็คือพลังงานที่ดูดีมีเสน่ห์ ดูดีมีเสน่ห์ มีดีขึ้นในทุกด้านนั่นเอง ด้านการงาน การเงิน สุขภาพร่างกาย ในทุกด้านมันคือมหาเสน่ห์ ที่คนจะเห็นได้ที่คนจะรู้สึกได้ และแม้กระทั่งคนเดินผ่านเราเขาก็จะรู้สึกดี และโอกาสดีๆ มันก็ง่ายที่จะเข้ามา คุณสามารถเปรียบเทียบได้เลย เวลาคุณเห็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์เนี่ย คุณก็อยากเข้าใกล้ คุณก็อยากจะรู้จักเขา ถูกไหม คุณอยากจะรู้ความลับทำไมเขาดูดีจังเลย เขาทำไมเขาดูมีเสน่ห์จังเลย คนแบบนี้นะเป็นคนที่มีมหาเสน่ห์ คุณไม่จำเป็นต้องไปไล่ล่า คุณยอมรับความจริงว่าเขาทิ้งไป แล้วเราจะแก้ไขยังไง แค่นั้นเอง เราไม่ต้องไปตามตื้อ การที่เราจะถูกสเปคใครสักคน มันจะต้องมีความตื่นเต้นเร้าใจในนั้นถูกไหม ไม่งั้นน่ะคุณก็จะไม่ไปจีบใคร ไม่งั้นคุณก็ไม่ได้ชอบแฟนคุณตั้งแต่แรกถูกไหม ถ้าเขาไม่มีความตื่นเต้น มีสีสัน มีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ดึงดูดเราเข้าไปหาเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะดึงดูด คนรักกลับมา มันไม่ใช่ไปบังคับเขา มันไม่ใช่ไปตามตื้อตามงอเขาค่ะ มันเป็นการที่เราจะต้องมาเติมพลังในใจของเราก่อน สวยหล่อมาจากข้างใน เพราะฉะนั้นการพัฒนาตนเองให้ดูดีมีค่า และพัฒนาตนเองในทุกด้าน มันเป็นสิ่งสำคัญ มันเป็นสิ่งจำเป็นที่เราจะต้องมี มันคือมหาเสน่ห์ดึงดูดนั่นเองค่ะ ถ้าคุณสนใจเรียนรู้พัฒนาตัวเองทุกด้าน คุณสามารถนำมาเรียนรู้ได้ในเสน่ห์พลังหญิงค่ะ ถ้าสนใจคอร์สออนไลน์วันนี้ให้ราคาพิเศษอยู่ที่ 19,000 บาท จากราคาเต็ม 39,000 บาทค่ะ ถ้าคุณสนใจทักแชทไปที่ Line @coachannie ค่ะ coach annie แก้ปัญหาภาษารักไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย